สวัสดีครับ ผมโอ๊ค ภูศเณศนะครับ วันนี้ผมได้นำผ้ายันต์อกเลานะครับ หรือ ยันนมอกเลามาให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ของปี สองสี่แปดห้า นะครับ เป็นครั้งแรกที่ชาวบ้านนะครับ ได้นำสีไปป้ายตรงประตูทางเข้าวิหารของหลวงพ่อ พระพุทธชินราชนะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วิหารใหญ่นะครับ แล้วก็นำสีไปป้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงประตู ตรงอกเราเนี่ยนะครับนมอกเราเนี่ยก็จะมีพระมาลาแบบนี้จะมีแบบนี้เนี่ยให้ดูนะครับ อันนี้คือแบบตอนที่สองห้าสองศูนย์นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดจะเป็นแบบนี้ นะครับ ชาวบ้านเชื่อว่าเพราะยันต์อกเลานี่แหละ ทำให้พระวิหาร ไฟไม่ไหม้ เพราะล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านะครับ ท่านมาบอกว่า ท่านมาที่วัดนี้ท่านมาประพาสที่วัด พระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ท่านก็มาบอกว่านี่แหละคือของดี ของที่นี่นะครับ ชาวบ้านก็เลยได้นำ สีมา ป้ายนะครับ มาทานะครับ แล้วก็ทำ ปั๊มเองนะครับ เอาผ้านะครับเนี่ยดูเนื้อผ้านะครับ ดูเนื้อผ้ากันชัดๆนี่คือรุ่นแรกนะครับ ที่ชาวบ้านทำแล้วก็ เอาตราวัดเนี่ยวัดทำตราออกมาเมื่อประมาณ หนึ่งเก้าถึงสองศูนย์ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ที่ได้ทำไปเนี่ยก็จะเอามาเข้าพุทธาภิเษก ปีสองศูนย์นะครับ แล้วส่วนนี้คือ ยันต์อกเลาปีสองห้าสองศูนย์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ทางวัดทำออกมานะครับณตอนนี้ผมพูดได้เลยว่า หายากมาก หายากมากๆแล้วก็มีตั้ม มีปั๊มนะครับเป็นมาลาเบียงนี่นะครับ จะดูได้นะครับว่าเนื้อผ้าจะต่างกัน อันนี้คือของสองห้าสองศูนย์นะครับแล้วก็ อันนี้คือของตอนปีสองสี่แปดห้านะครับ เนื้อผ้าก็จะต่างกัน อ่ะผมจะให้ชมชัดๆ ท่านใดมี ของสองสี่แปดห้า แล้วอยากให้ผมเช่าบูชา ทักมาได้เลยนะครับ ทักมาได้เลย ส่วนของปีสองห้าสองศูนย์ตอนนี้ก็หายากแล้วเช่นกันนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มาเล่าพอสังเขปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆเป็นมงคลผมก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับผมโอ๊ค ภูศเณศจากช่องเครื่องรางวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ